สวัสดีชาว Hero Game Shop ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมีของเด็ดๆมาแนะนำอีกตัวแล้วนะครับ สำหรับสายเกมโดยเฉพาะเลยนะ BSP D8 Pro นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะครับ แกะออกมาก็จะมีคู่มือนะครับ ตัวนี้จะมีสองสีนะ สีขาวกับสีดำ มีการรองมือถือนะครับ มีปุ่ม D-pad เป็นแบบแปดทิศทางนะครับ ไว้ให้เปลี่ยนได้นะ มีสายชาร์จครับ Type C นะ แล้วก็เนี่ยครับตัวจอย หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จอย D8 Pro นะครับ มีที่รองมือถือไหมครับ เผื่อมือถือไหนตื้นก็จะได้ไม่ลงลึกครับ สามารถแกะถอดได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ปุ่ม D-pad นะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะ
ผมลองแกะให้ดูนะ
จะเป็นแบบแม่เหล็กนะครับนี่ มีแม่เหล็กสามารถถอดเปลี่ยนได้นะ นี่ สำหรับใครที่ชอบแปดทิศทางนะครับ สามารถกดเล่นได้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูสเปคตัวนี้กันเลยนะครับตัวนี้จะรองรับ iOS Android Nintendo Switch วี หนึ่ง วี สอง นะครับ OLED พี เอส สาม พี เอส สี่ PC นะครับ ตัวนี้จะมีโหมด Switch Mode มาด้วยนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดสามโหมดครับ เหมาะสมกับการเล่นเกมในเกมนั้นๆครับ พวกเกมแข่งรถ เกม เอ พี เอส เกมทั่วไปครับ นี่ครับ สวิตช์จะอยู่ตรงนี้นะ อันแรกคือ เอ พี เอส นะครับ อันสองคือเกมทั่วไปครับ แล้วก็อันขวาสุดเกมแข่งรถนะครับ ตัวนี้ Analog จะเป็นแบบ Hall Effect นะครับ ละเอียดไม่ดิฟนะ แล้วก็การเชื่อมต่อจะเป็นไร้สายนะครับ บลูทูธ ห้าจุดสอง นะครับ เสถียรมากๆเลยนะ ตัวนี้จะรองรับมือถือขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลถึง สองร้อยแปดสิบเก้า มิลนะครับ ก็คือประมาณ สี่จุดเจ็ด นิ้วถึง เจ็ดจุดสอง นิ้วครับ นี่ ยืดได้ยาวมากนะครับเนี่ย สำหรับใครที่แบบมี iPad อะไรเงี้ยครับ เล่นบน iPad สามารถยืดแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ แล้วก็แบตตัวนี้จะเป็นใช้งานต่อเนื่องยาวนานประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับ แบต สี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่มสวิตช์คลิกกี้นะครับ กดมันๆตอบสนองไว้นะครับ ปุ่มคลิกกี้จะมี D-pad แล้วก็ A B X Y ตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงนะ เวลากด จะมีไฟ อาร์ จี บี รอบอนาล็อกด้วยนะครับ เพิ่มความสวยงามในการเล่นนะครับนี่ นี่ครับดูครับสวยงามมากนะ จะเป็น อาร์ จี บี นะครับ วนไปเรื่อยๆครับ แล้วก็น้ำหนักตัวนี้ประมาณ สามร้อยสี่สิบห้า กรัมครับ เบามากนะ ถือนานๆไม่เมื่อยมือนะครับ การเชื่อมต่อก็จะเป็นบอร์ด Type C นะ สามารถชาร์จได้นะครับ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กิบ กิบจับก็จะเป็นมีปุ่มดอทเล็กๆ การลื่นนะครับ แล้วก็จับถนัดมือนะครับ น้ำหนักเบา แล้วก็เดี๋ยวเรามาฟังข้อแตกต่างกับตัว ดี แปด ปกตินะครับ D แปด Pro จะเป็นมีโหมดสวิตช์การเล่นนะครับ ตรงนี้ พวกเกม เอฟ พี เอส เกมทั่วไป เกมแข่งรถนะครับ ซึ่ง ดี แปด ไม่มี แล้วก็ D แปด Pro จะเชื่อมเป็น Bluetooth ห้าจุดสอง นะครับ เสถียรกว่า ดี แปด ปกตินะครับ แล้วก็ D แปด Pro จะมีไฟ อาร์ จี บี รอบวงอนาล็อกนะครับ ตัว ดี แปด ไม่มีนะ แล้วก็แบตอึดกว่าเล่นได้นานประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับ อึดกว่า ดี แปด ปกตินะครับ แล้วก็รองรับขนาดหน้าจอใหญ่กว่านะครับ สองร้อยแปดสิบเก้า มิลนะ หรือประมาณ เจ็ดจุดสอง นิ้วนะครับ นี่ มีโหมดสลับแพลตฟอร์มนะครับ เชื่อมต่อได้ง่ายกว่านะ มีฟังก์ชันเทอร์โบแล้วก็ Gyro Analog นะครับ ตัวนี้จะไม่มี macro นะ ดี แปด ก็ไม่มี macro นะครับ แล้วก็ D-pad สามารถเปลี่ยนได้ครับ ซึ่ง ดี แปด ปกติจะเปลี่ยนไม่ได้นะ แล้วก็วัสดุสัมผัส feeling การเล่นดีกว่านะครับ แล้วก็มีปุ่ม macro ด้วยนะ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ตรงนี้นะ ปุ่ม macro จะอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูการเชื่อมต่อในโหมดต่างๆกันเลยครับ นี่ครับ มาดูวิธีการเชื่อมต่อ Android กันเลยนะครับ ให้กดปุ่ม อาร์ หนึ่ง ก่อนนะครับ ก็คือปุ่มนี้นะ ปุ่ม อาร์ บี กดค้างนะครับ แล้วกดปุ่ม Home นะ ไฟจะกระพริบสีฟ้านะครับตรงนี้ แล้วก็ให้เราเลื่อนหาชื่อ Xbox Wireless Controller นะครับ กดเชื่อมต่อได้เลย จับคู่เสร็จปุ๊บไฟก็จะนิ่งนะ เดี๋ยวเราไปเทสจอยให้ดูกันเลยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ กดได้ปกตินะครับ นี่ เราก็มาดูวิธีการเชื่อมระบบ iOS กันเลยนะครับ iOS ให้กดเหมือนกันครับ อาร์ บี จะเป็นโหมด Xbox นะ อาร์ บี แล้วกด Home ครับ ไฟก็จะกระพริบสีฟ้านะครับ มันก็จะขึ้นนะนี่ รวดเร็วมาก กดเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บ เรียบร้อยครับ แค่นี้ง่ายมากครับ เราก็ไปเล่นเกมเหมือนกันได้เลยนะครับ มันจะรองรับเกมที่รองรับจอยอยู่แล้วนะครับ iOS เนี่ยผมไปเทสจอยให้ดูเลยนะครับ นี่ เนี่ยครับ กดได้ปกติทุกปุ่มนะ เราก็มาดูการเชื่อมต่อ Nintendo Switch วี หนึ่ง วี สอง โอ แอล อี ดี นะครับ กดเหมือนกันนะ ตัวนี้ยังไม่รองรับ Switch สองนะครับ เข้าไปที่หน้า controller นะครับของ Switch นะ แล้วก็ Change Grip Order นะครับ แล้วก็กด อาร์ ที นะครับ อาร์ ที แล้วกด Home ได้เลยครับ จะเป็นสีเขียวนะ ไฟจะกระพริบครับ มันจะขึ้นหน้าการเชื่อมต่อนะครับ ของใน Switch แล้วเรากดอันนี้ได้เลย เสร็จปุ๊บ มันก็จะเชื่อมต่อสามารถเล่นได้เลยนะครับ ส่วน PC นะครับ เชื่อมต่อเหมือนกันนะ เชื่อมต่อเหมือน iOS Android นะครับ กด อาร์ บี แล้วกด Home นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานฟังก์ชันต่างๆกันเลยนะครับ ฟังก์ชัน Turbo นะครับ วิธีใช้งานก็คือ สมมุติเราใช้ปุ่ม A นะครับ ให้เป็น Turbo นะ กดปุ่ม A แล้วก็กดตัว T ครับ ก็จะเป็น Turbo นะครับ จะกดรัวๆ กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็น Auto Turbo นะครับ คือเราไม่ต้องกดปุ่มนะครับ กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นปิดนะครับ ตั้งได้หลายปุ่มนะ วิธีใช้งาน macro นะครับ ก็คือกดปุ่ม macro นะครับ แล้วกดรูปบวกสายฟ้าตรงนี้นะครับ สังเกตที่ไฟกระพริบนะครับ เราก็สามารถใส่ค่าได้เลย จะตั้งเป็น combo อะไรยังไงใส่ได้เลยครับ เสร็จปุ๊บเราก็กดแค่ macro ปุ่มเดียวนะ นี่ผมตั้งเป็นฝั่งซ้ายไว้นะครับ กดปุ๊บ มันก็จะเซตค่าที่เรากดเมื่อกี้นะครับ พวก combo อะไรต่างๆครับ สมมุติถ้าเราจะล้างค่า macro นะ ให้กด macro ที่เราจะล้างค่าครับ ค้างไว้แล้วก็กดรูปบวกสายฟ้าตรงนี้ครับ กดค้างไว้นะครับ ไฟก็จะกระพริบนะครับ แล้วเรากด macro อีกทีหนึ่งปุ๊บ ก็คือเป็นการล้างค่านะครับ ส่วนฟังก์ชัน Gyro Analog นะครับ ให้เรากดปุ่ม T ค้างไว้นะครับ Turbo นะครับ อันนี้ฝั่งขวามันจะเพี้ยนนะครับ Gyro มันใช้ได้แค่ฝั่งซ้ายนะ พอเรากดเปิดฝั่งขวามันจะเปิดก่อนนะครับ มันจะเพี้ยนนะ แล้วก็เราต้องใช้ฝั่งซ้ายนะครับ กดอีกทีหนึ่งมันจะหยุดนะครับ ให้เราให้อนาล็อกมันเลื่อนแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยกดตัว T ค้าง มันก็ประมาณแปดวิครับ มันก็จะย้ายมาฝั่งซ้ายนะ ต้องเลื่อนจอยนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะ นี่ ไปหน้า ขึ้นบน ซ้ายขวา ค่อนข้างแม่นยำนะครับ สมมุติเราขี้เกียจใช้อนาล็อกซ้ายเดินอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ทำอย่างนี้ได้เลย วิธีปิดก็คือกดค้างครับ แปดวิ สำหรับใครที่มองหาจอยไร้สายที่ครบเครื่องแบบนี้นะครับ D8Pro กดมันๆนะ เป็นปุ่ม clicky นะครับ นี่แล้วมีไฟ อาร์ จี บี สุดเท่นะครับ รอบๆอนาล็อกด้วยนะ แบตอึดด้วยนะครับตัวนี้ เล่นได้นานแล้วก็รองรับ หน้าจอยาวสูงสุด เจ็ดจุดสอง นิ้วนะครับตัวนี้ ผมว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์สุดๆครับสำหรับคนที่เล่นเกมในมือถือนะครับ โดยไม่อยากเมื่อยมือก็สามารถใส่มือถือกับจอยได้นะครับ เอาจอยตัวนี้ไปเล่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ